สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะกลับมาสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตนะครับและในวันนี้ก็เป็นสบาโตแรกของปีคงจะต้องกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีปีใหม่นะฮะวันนี้ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับนะผู้ร่วมรายการของเราจากทางด้านขวามือสุดของผมเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์เปี่ยมบุญเจริญรัตน์นะฮะ
สวัสดีค่ะ
และท่านต่อมาก็จะเป็นอาจารย์ประกาศสิทธิ์เลขสุวรรณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
และท่านถัดมาก็จะเป็นอาจารย์กมลไพรพุทธจริงนะครับ ก็ปีใหม่แล้วเนี่ยไม่ทราบว่าไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างครับ
หลายที่
คงคงจะไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่
ยังยังไม่ได้ไปเลยใช่ไหมครับเพราะว่า
ยัง
ขณะนี้เราบันทึกรายการกันอยู่นี่ยังไม่สิ้นปีนะเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ทันได้ไปเที่ยวไหนนะครับ ก็ได้บันทึกรายการเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอทักทาย ทุกๆคนที่เป็นผู้ชมของเราทางบ้านในช่วงปีใหม่เช่นนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีที่เรายังคงนมัสการพระเจ้าอยู่แล้วก็ยังคงร่วมในชั้นเรียนบทเรียนเพื่อชีวิตของเราด้วยกันนะครับ เอาละนะครับในวันนี้เราก็จะได้มาพูดถึงเรื่องราวของบทเรียนในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะซึ่งได้พูดถึงพระธรรม อิสยาห์นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมบทเรียนนะเพราะฉะนั้นพอไปดูชั้นวางหนังสือเนี่ยย้อนกลับไปในบทเรียนหลายๆเล่มที่ผมสะสมเนี่ยปรากฏว่ายังไม่มีบทเรียนสักเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องพระธรรมอิสยาห์ฮะเล่มอื่นก็ได้พูดเอาไว้แล้วแต่ว่าพระธรรมอิสยาห์เนี่ยพยายามค้นดูเผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลในการศึกษาในในตอนนี้
ค่ะ
อี พี นี้แต่ว่าก็ไปค้นดูก็ปรากฏว่ายังไม่มีพระธรรมเล่มนี้หรือว่าอาจจะ ผลิตออกมาได้มีการสอน เป็นบรรจุเป็นหัวข้อในการศึกษาบทเรียนก่อนหน้านั้นแต่ผมอาจจะเกิดไม่ทันอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ
เป็นได้
แต่ว่าเท่าที่ค้นดูก็ยังไม่มีเล่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก่อนอื่นเลยคงจะ มาทักทายพูดคุยถึง บทนำเกี่ยวกับอิสยาห์กันก่อนนะครับซึ่งอิสยาห์นี้จะว่าไปแล้วก็ ท่านเป็นผู้เผยพระชนะ ที่มีความยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งแล้วก็ในหนังสือพระธรรมอิสยาห์ก็เป็นพระธรรมเล่มแรกของ พระคัมภีร์หมวดผู้เผยพระชนะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นพระธรรมที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ มี ท่านใดบ้างฮะที่จำข้อความดีๆข้อความที่ไพเราะจากในพระธรรมอิสยาห์ได้บ้างนะครับเป็นตอนไหนข้อความอะไรบ้างนะครับ
เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระธรรมอิสยาห์เนี่ยเราเรียนรู้เกี่ยวกับพระสัญญาขององค์พระเยซูคริสต์
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่พูดถึงในอิสยาห์บทที่เจ็ด
ครับ
บทที่เก้าบทที่เก้าพูดถึง <coughs> พระสัญญาที่จะประทานองค์พระเยซูคริสต์ให้กับเราแล้วหลังจากนั้นก็พูดถึงอะไรนะไม้อ้อช้ำแล้วพระองค์ อะไรแบบนี้
ครับ
สิ่งสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแล้วแล้วข้อความพีที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่นในอิสยาห์บทที่ สี่สิบ
ครับ
ข้อสามสิบ สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ที่ เรี่ยวแรงจะเสริมเรี่ยวแรงขึ้นอะไรทำนองนี้ใช่
ทะยานขึ้นเหมือนนกอินทรีใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นหนึ่งในพระธรรมที่ เราประทับใจแต่สิ่งพระธรรมที่ติดตัวในติดตัวเราเนี่ยอยู่ในอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสองเพราะถ้าเกิดเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่าตรงนี้คือเราจะไม่เดินลำพังพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ด้วยไม่ว่าเราจะตก ตกน้ำไม่ไหล
ครับ
ตกไฟไม่ไหม้ <laughs> อันนี้พระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อสอง
ครับ ครับ แล้วอาจารย์ประกาศสิทธิ์ครับมีข้อความที่ประทับใจจากในพระธรรมอิสยาห์ไหมครับ
ของผมนี้เป็นเป็นอยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สี่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบสองซึ่งจะมีข้อความคล้ายๆกับบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดนะครับในนี้บอกว่า เราได้ลบล้างการทรยศของเจ้าเสียเหมือนเมฆและลบล้างบาปของเจ้าเหมือนหมอกจงกลับมาหาเรา เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้วอันนี้เป็นพระสัญญาที่มันสร้างความหวังให้กับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาปมากๆแล้วก็ มีวิธีไหนที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากความบาปหรือความตายนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ได้ให้กำลังใจและก็ความหวังกับผู้ที่ ติดตามพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์นะครับ
ครับ ผมจำได้ข้อความหนึ่งจำได้แม่นเลยเวลาอ่านพระธรรมอิสยาห์คือ หนามย่อยหนามใหญ่อย่างเงี้ยครับมักจะถูกเน้นบ่อยๆในคำว่าหนามย่อยหนามใหญ่เนี่ย <laughs> และไม่เพียงเท่านั้นก็จะมีคำว่าอิมมานูเอลอย่างเงี้ยนะที่เราจำได้จำเป็นคำๆนะครับ
อืม อืม
อาจารย์เปี่ยมนะครับมีถ้อยคำอะไรที่ประทับใจจากอิสยาห์ไหมครับ
ค่ะ ก็อิสยาห์บทที่หนึ่งข้อสิบเก้าหากเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีที่สุดจากผืนแผ่นดินที่ว่าอันนี้เป็นคำสัญญาแน่นอนสัตย์ซื่อของพระองค์เลยนะคะเมื่อเรากลับมาหาพระองค์เนี่ย
ครับ
และเชื่อฟัง
ใช่ครับ
ค่ะ
คือถ้าเราศึกษาอิสยาห์เนี่ยดูเหมือนว่าอิสยาห์จะเป็นช่วงเวลาวิกฤตในเรื่องของบ้านเมืองนะฮะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่และ ก็ปรากฏว่าเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับอีกชนชาติหนึ่งที่ก็เติบโตขึ้นมายิ่งใหญ่นะฮะเป็นชนชาติที่รุ่งเรืองขึ้นมาอย่างเช่นอัสซีเรียนะฮะแล้วก็ ในเวลานั้นก็พบว่าอาณาจักรทางเหนือนะฮะก็ถูก ยึดครองไปแล้วโดยอัสซีเรียนะฮะส่วนอาณาจักรทางใต้ก็คือยูดาห์นั้นก็ยังคงอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าอยู่นะแต่ว่าก็ดูเหมือนเราจะมีสถานการณ์บางอย่างที่ ไม่ค่อยมั่นคงต่อประเทศนี้ด้วยเช่นกันและพระเจ้าก็ปรารถนาที่จะย้ำเตือนชนชาตินี้ให้ยังคงไว้ใจพระเจ้าแต่ว่า ดูเหมือนเตือนไปแล้วก็ก็ยังไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะใช้เวลาตลอดไตรมาสนี้เพื่อการศึกษาหนังสืออิสยาห์นะผู้เขียนพระธรรมนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันนี่ไม่ทราบว่าใครเป็นคนเขียนนะฮะอาจารย์กังวลไพรครับ
ก็ตามชื่อเลยครับก็คืออิสยาห์เป็นผู้เขียนครับก็อยู่ในในช่วงของกษัตริย์สี่พระองค์ในในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลกษัตริย์องค์สุดท้ายที่เราจำได้ดีก็คือ
โอเคนะฮะ ใช่ครับ
เฮเซคียาที่
ครับ
ที่เรารู้จักดีเพราะอะไรเพราะว่าประชวรหนักแล้วพระเจ้าพระเจ้า ให้ อิสยาห์เนี่ย มาบอกมาบอกว่าเนี่ยจะตายแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือแบบร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ขอเหมือนเหมือนเหมือนขอเวลาพระเจ้าก็ให้มาสิบห้าปีอะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
ครับ
ก็ท่านก็รับใช้ถึงสี่สมัยด้วยกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และตลอดบทเรียนนี้ผู้เขียนบทเรียนนี้คือดรรอยเกนนะฮะดรรอยเกนเป็นผู้เชี่ยวชาญภาษาฮิบรูนะฮะซึ่งได้สอนอยู่ที่สถาบันใหญ่ของเราที่สหรัฐอเมริกาที่มหาลัยแอนดรูนั่นเองนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของฮิบรูนะฮะเพราะพระคัมภีร์อิสยาห์ก็ถูกเขียนขึ้นเป็นภาษาฮิบรูและท่านก็จบ เคยเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนไปอยู่ที่อิสราเอลถึงสองปีด้วยกันนะฮะแล้วก็จบ พี HD หรือว่าจบการศึกษา ระดับสูงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วก็เริ่มทำงานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่ มหาลัยยูเนียนแปซิฟิกแล้วก็รวมถึงที่แอนดรูด้วยนะครับเอาละนะฮะเราได้เกริ่นนำมาพอสมควรนะฮะขอ อาจารย์เปี่ยมบุญที่จะอ่าน ข้อควรจำของเราในวันนี้แล้วเราก็จะได้อธิษฐานด้วยกันนะครับในอิสยาห์ในบทที่หนึ่งในข้อที่สิบแปดนะครับ
ค่ะ อิสยาห์บทที่หนึ่งข้อสิบแปดนะคะพระยะโฮวาตรัสว่ามาเถิดให้พวกเราสู้ความกันถึงบาปของเจ้าเป็นเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดงก็จะเป็นอย่างขนแกะ
ครับมีความหมายมากทีเดียวนะครับบาปเจ้าจะแดงเข้มนะฮะ แต่ว่าก็จะขาวดังหิมะนะฮะในอันดับแรกนี้เราอยากจะขออธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับเราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในฟ้าสวรรค์ในวันนี้ขอได้ทรงโปรดนำเราในการที่จะศึกษาบทเรียนให้เกิดความเข้าใจและขอได้ทรงโปรดเปิดเผยให้เราได้เข้าใจถึงความรักของพระองค์ที่พระองค์จะทรงไถ่ อัตลักษณ์ของเราให้คืนมาให้มีความเหมาะสมให้มีอุปนิสัยที่คล้ายคลึงกันกับพระองค์ด้วยในวันนี้เราขอสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
เราเริ่มต้นในหัวข้อแรกได้พูดถึงว่าฟ้าสวรรค์เอ๋ยนะฮะซึ่งในยุคสมัยอดีตเนี่ยเราก็มักจะเห็นว่าคนก็ชอบทำข้อตกลงด้วยกันเวลาทำข้อตกลงด้วยกันก็มักจะมีพยานที่จะมารู้เห็นด้วยนะฮะซึ่งคนในยุคก่อนนะถ้าเป็นข้อตกลง ที่สำคัญสำคัญก็มักจะอ้างถึงเทพเจ้านะฮะและถ้าเราดูในอิสยาห์ในบทที่หนึ่งเริ่มต้นนะในบทที่หนึ่งก็ได้พูดว่าฟ้าสวรรค์เอ๋ยจงฟังแผ่นดินโลกเอ๋ยจงฟังเถิดนะฮะในตรงนี้เราจะสามารถเข้าใจได้อย่างไรบ้างครับไม่ทราบว่าอาจารย์ ท่านใดที่จะ ปั่นง่ายคิดตรงนี้ให้เรานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การการกล่าวอ้างถึงสิ่งที่ที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งใหญ่ อย่างเช่นในเรื่องของธรรมชาติภูเขาทะเล แม่น้ำซึ่งคนสมัยโบราณเนี่ยเชื่อว่ามี มีเทพเจ้าอยู่ เพราะฉะนั้นการทำสัญญาหรือทำสัตย์สาบานอะไรก็ตามเนี่ยก็มักจะกล่าวอ้างสิ่งนั้นมาเป็นพยานเพื่อที่จะให้มันหนักแน่นและเพื่อที่จะทำให้ คู่สัญญาเนี่ย ไม่กล้าที่จะละเมิดสัญญานั้นนะครับอันนั้นก็เป็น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 หลักการทางความคิดของคนในสมัยโบราณ
ครับ
นะครับซึ่ง ซึ่ง นั่นคือความเชื่อนั่นคือความเชื่อของพวกเขานะครับ
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านว่าฟ้าสวรรค์เอ๋ยจงฟังแผ่นดินโลกเอ๋ยนะฮะจงฟังเถิดนี่แสดงว่าฟ้าสวรรค์กับแผ่นดินโลกไม่ได้เป็นตัวตนที่สามารถที่จะได้ยินเข้าใจได้แต่ว่า
อ่าใช่
ในจุดนี้คือ
เหมือนกับเป็นตัวแทนสักอย่างหนึ่งใช่
ยิ่งใหญ่ เออ
ใช่ครับ
ผมมอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของโทษนะครับเป็นเรื่องของ ศักดิ์ศรี
ครับ
ที่จะกล่าวอ้างในสิ่งเหล่านั้น
ครับ
นะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็เป็นอีกอีกบริบทหนึ่ง
ผมมอง ถึงเรื่องเกี่ยวกับฟ้าสวรรค์ผมนึกถึงพระคัมภีร์อยู่ข้อหนึ่ง ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง
กรรมการ
ครับ
ในปฐมกาลพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกอันนี้เป๊ะเลย
อืม
เราเราเห็นหลักฐานอยู่หลักฐานหนึ่งว่าพระเจ้าพระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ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 จะตัดสินหรือเมื่อจะกล่าวอะไรก็ตามเนี่ยให้ฟ้าเป็นพยานให้แผ่นดินที่พระเจ้าทรงสร้างเนี่ยเป็นพยานในในในสิ่งที่พวกท่านทำเนี่ยเนี่ยนี่แหละ
ครับ
นี่แหละคือฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า
อืม
ครับ
หรือจะพูดอีกในหนึ่งก็คือว่า ขอให้พระเจ้ามาเป็นพยานนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านอิสยาห์ตระหนักดีว่าในเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากแล้วก็หลายๆครั้งประชาชนคนอิสราเอลก็ได้หลงลืมพระเจ้าไปนะก็ฟังดูก็คล้ายๆกับคนในปัจจุบันในยุคนี้ด้วยเช่นกันนะเมื่อเราได้สูญเสียอัตลักษณ์ของเราบางทีเราเป็นคริสเตียนเรามีความเชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้ไถ่เราแล้วนะแต่ว่าดำเนินชีวิตไป อยู่มาอยู่ไปก็กลายเป็นว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในความรอดนะฮะดูเหมือนว่าอัตลักษณ์ของตัวเองก็สูญเสียไปไม่ค่อยแน่ใจนักนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีสำหรับเราด้วยนะว่าพระเจ้าจะไถ่อัตลักษณ์ของเรากลับคืนมาได้อย่างไรนะอันดับแรกก็ดูเหมือนว่าอิสยาห์ก็อ้างถึงพระเจ้าแล้วก็อ้างถึงมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับพระผู้สร้างที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้นะฮะ
ครับ ก็มันมัน แรงเหมือนกันนะพูดถึงถ้าถ้าพูดไปแล้วได้แรงเหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้อข้อต่อมานี่พูดถึงโคยังรู้จักเจ้าของของมัน
ครับ
โคยังรู้จักลายังรู้จักลางหญ้าของนายมันแต่อิสราเอลไม่รู้จักชนชาติอ่าไม่รู้จักชนชาติของเราไม่เข้าใจว่า พวกเขาเนี่ย เป็นของใคร
คุณอืม
ครับ
พระเจ้าเป็นเจ้านายมี
อืม
ครับ
พระเจ้าเป็นเจ้านายโอ้ให้ฟ้าสวรรค์ให้แผ่นดินโลกเป็นพยานเถอะเนี่ยทำไมเขาทำไมเขาถึงไม่เข้าใจประมาณเนี้ย
เข้าใจยากเหลือเกินใช่ไหม
ใช่
ก็ก็ไม่อยากจะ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 
ลืมไป
พูดถึงตรงๆนะเพราะว่ามันเหมือนกับ โดนด่า
ใช่
หนักค่อนข้างจะแรงว่า
เออ
โง่กว่า
อืมใช่
สิ่งเหล่านั้นเนาะ
เปรียบเทียบ
เออ
อืม
โอ้โหแบบ
ครับยังจำได้ว่าปีที่แล้วช่วงเดือนมีนาเนี่ยผมเดินทางไป ประกาศไปไปมีส่วนในการ ต่อเติมคริสตจักรเนี่ยเดินทางไกลมากนะครับจนถึงเพชรกำแพงเพชรและต้องจากตัวเมืองไปยังหมู่บ้านอีกประมาณร่วมๆแปดสิบและเป็นทางที่ลำบากนะฮะ
อ่า
ก็แล้วตลอดเส้นทางเราก็จะเห็นว่ามีฝูงวัวฝูงควายเดินอยู่ไม่มีเจ้าของฮะแต่ว่า รู้แน่ได้ว่าฝูงสัตว์เหล่านี้ยังไงเขาก็ไม่หลงทางเขาจะกลับไปยังบ้านของเขาได้นะ
ไม่มีเจ้าของตามมาคอยคอยต้อนกลับ
อ่า ใช
ครับ
บ้านเขาเดินมาของเขาเอง
่
ใช่
อืม
นะฮะเขารู้เจ้าของเขารู้จากบ้านว่าจะกลับบ้านได้อย่างไรนะเพราะฉะนั้นคนอิสราเอลก็ดูเหมือนจะตกในสภาวะที่ลำบากกว่านะเพราะว่าเขาไม่รู้พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นเป็นเจ้าของเขานะครับโอเคนะเราไปกันต่อดีไหมฮะในหัวข้อถัดมาที่พูดถึง
อืมฮึ บ้านของเขาใช่ อืม
การนิยมพิธีที่เสื่อมทรามนะฮะใน หัวข้อนี้ ก็ดูเหมือนว่าจะคล้ายๆกับยุคสมัยที่พระเยซูได้ตำหนิคนยิวสมัยก่อนว่าโอ้ เจ้าชำระแต่ภายนอกแต่ข้างในเจ้านั้นก็เป็นเหมือนดังหลุมฝังศพนะฮะคือดีดูดีแต่ภายนอกแต่ภายในไม่ค่อยดีนะฮะโดยเฉพาะจิตใจนะในหัวข้อนี้ไม่ทราบว่า อาจารย์เปี่ยมบุญจะพอจะแบ่งปันให้กับเราขยายความในข้อนี้ให้กับเราได้ไหมครับนะฮะ
ค่ะก็อย่างที่ว่าเนาะโดนเปรียบเทียบมา <laughs> อิสราเอล ช่างเป็นผู้ที่ลืมง่ายนะคะแล้วก็พระเจ้าก็จริงๆแล้วดูแลนะคะพระเจ้ารอคอยพระเจ้าอยากให้อภัยแต่ว่า
ครับ
ไม่กลับมาสักทีนะคะหันไปจากทางของพระองค์แล้วก็ไปทำอะไรหลายอย่างแล้วก็มาถวายบูชามาอธิษฐานพระเจ้าบอกพระเจ้าไม่ต้องการ
ครับ
อะไรสิ่งที่ไม่มีไร้ความหมายสำหรับสิ่งนี้กับเมื่อพระองค์เห็น จิตใจของเขาที่ยังไม่ได้กลับมาหาพระองค์ฉะนั้นพระองค์รอคอยพระองค์อยากจะให้เขา ได้ กลับใจหันกลับมาหาพระองค์ทำในทางของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ ถึงเวลานั้นน่ะการพิธีกรรมของเขาอ่ะ ถึงจะเป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นที่พระองค์ทรงพอพระทัยนะคะ
ผมขออ่านเสริมตอนที่พี่เปี่ยมได้พูดถึงตอนนี้นะอยู่ในอิสยาห์ในบทที่หนึ่งในข้อที่สิบเอ็ดและ
ค่ะ
ข้อที่สิบสองนะในนี้บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเครื่องบูชาทั้งหลายของเจ้า มีความหมายอะไรสำหรับเรา เราเอียนเครื่องเผาบูชาและเอือมแกะผู้และไขมันของสัตว์อ้วนพีนะเราไม่ได้พอใจกับเลือดและเลือดแพะแกะหรือเลือดวัวนะฮะ
ค่ะ
พระเจ้าไม่พอใจในสิ่งที่เขาได้ถวายเพราะว่าเขา
ใช่
คือ เขาอาจจะพึงพอใจในเรื่องของรูปแบบพิธีกรรมดูเหมือนเขาจะสัตย์ซื่อมากในเรื่องการที่เราที่คนอิสราเอลเขาได้ รักษากฎเกณฑ์เหล่านี้อย่างดีเลยแต่ว่าลึกๆในใจนั้นจิตใจเขาเหินห่างจากพระเจ้าเพราะฉะนั้น
ใช่แล้วก็
เขาอาจจะร่วมพิธี ฟังดูคล้ายๆกับคนในยุคนี้นะเขาชอบพิธีกรรมมากแต่ว่าใจไม่ค่อย
ใจ
ไม่มา
เหมือน
ใจมา
ไม่มา
เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์ได้ได้ได้ตำหนิ
ครับ
พวกฟาริสีธรรมาจารย์ว่าไงพวก
ครับ
ครับ
เจ้าสัญชาติงูร้ายหรือว่าพวกหน้าซื่อใจคด
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเขาคำนึงถึงแต่เรื่องของสิ่งภายนอกที่จะทำให้คนเนี่ย รู้สึกว่ามันขลังน่าเคารพบูชา แต่ว่าภายในจิตใจของคนเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเลย
ครับ
เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ ให้คนรอบข้างเนี่ยได้สรรเสริญเขา
ผมนึกถึงพระคัมภีร์อยู่แห่งหนึ่งอยู่ในสดุดีบทที่ห้าสิบ
นะครับ
คือพออ่านสดุดีบทที่ห้าสิบเนี่ยถึงเข้าใจว่าสงสงสัยชาวอิสราเอลเข้าใจพระเจ้าผิดหรือเปล่า
ครับ
นะครับอยู่ในสดุดีบทที่ห้าสิบข้อเจ็ดเป็นต้นไปนะบอกว่าประชากรของเราเอ๋ยจงฟังและเราจะพูดอิสราเอลเอ๋ยเราจะทักท้วงเจ้าเราเป็นพระเจ้าพระเจ้าของเจ้าเราไม่ได้ตำหนิเจ้าเรื่องเครื่องสัตวบูชาของเจ้า เครื่องบูชาเผาทั้งตัวของเจ้ามีอยู่ต่อหน้าเราเสมอ เราจะไม่รับวัวผู้จากเรือนของเจ้าหรือแพะผู้จากคอกของเจ้าเพราะสัตว์ทุกตัวในป่าเป็นของเรา ทั้งสัตว์เลี้ยงบนภูเขาตั้งพันยอดเรารู้จักนกแห่งขุนเขาทุกตัวและสัตว์ในทุ่งท้องทุ่งเป็นของเราถ้าเราหิวเราจะไม่บอกเจ้าเพราะพิภพและสารพัดที่อยู่ในนั้นเป็นของเราเรากินเนื้อวัวผู้หรือ เราดื่มเลือดแพะหรือจงถวายเครื่องบูชาคือการขอบพระคุณแด่พระเจ้าและแก้บนของเจ้าต่อองค์ผู้สูงสุดและจงร้องทูลเราในวันยากลำบากเราจะช่วยกู้เจ้าและเจ้าจะถวายเกียรติแก่เราเห็นไหมครับคือเขาเขาคิดว่าเขาทำสิ่งเหล่านี้คือพระเจ้าต้องการพระเจ้าต้องการเครื่องบูชาพระเจ้าต้องการเลือดพระเจ้าต้องการเนื้ออะไรแบบนี้แต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการคือให้พวกเขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง
ครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องบูชาเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงมาถึงในพระธรรมอิสยาห์ว่าเราสะอิดสะเอียนเครื่องบูชาของพระเจ้าไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากเห็นอีกแล้วอะไรทำนองนี้
ครับ ครับเครื่องบูชาเหล่านั้นจะไม่มีความหมายอะไรถ้าเกิดว่าใจของเรา
ไม่ ไม่มีความหมายเลยครับ
ใช่
ไม่ได้มาจากจิตใจที่
ใช่ คือ
ท่าทีที่ถูกต้องนะครับ
ใช่พวกเขาเข้าใจผิดหมดเลย
ครับ
ว่าว่าพระเจ้าต้องการสิ่งนี้แต่ว่าพระเจ้าต้องการที่จะช่วยเหลือเขาต่างหากครับ
ครับ และในข้อถัดมานี้ในข้อที่สิบสองบอกว่าเมื่อเจ้าเข้ามาอยู่ต่อหน้าเรา ใครขอให้เจ้าทำเช่นนี้คำว่าทำเช่นนี้ก็หมายถึงว่าชอบในการถวายนู่นถวายนี่แต่ว่าใจไม่ได้ถวายให้พระเจ้านะฮะซึ่ง เป็นการย่ำยีนิเวศของเรานะฮะการที่เราทำเช่นนี้ด้วยท่าทีที่ไม่ถูกต้องนะเราอาจจะชอบไปโบสถ์แต่ว่าไปด้วย ตัวเราแต่ใจไม่ได้ไปกับพระเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นการไม่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยนะครับ
ใช่ยัง
อันนี้ต่อเนื่องกันเลยว่า พระเจ้า ได้บอกว่าเมื่อพวกเจ้ากางมือของเจ้าออกเราจะปิดตาของเราจากเจ้าแม้ว่าเจ้าจะอธิษฐานมากมายเราก็จะไม่ฟังนะครับด้วยมือของพวกเจ้าเต็มไปด้วยเลือด
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ที่ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
หนักหนาสาหัสมากเลย
อ่าคือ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  เป็นเป็นพวกที่ มือถือสากปากถือศีลเออผมจะนึกคำนี้แหละนึกไม่ออกนะครับ
ครับ
ก็คือพิธีกรรมต่างๆทำได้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 ดีมากได้สมบูรณ์แบบ
ครับ
นะครับในภายนอกที่ทุกคนมองมาว่ามันมันดูดีมันดูศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าภายในจิตใจเนี่ยเขาจะไม่ได้ไม่ได้นึกถึงพระเจ้าเลย
ครับ
นะครับ
พูดถึงพูดถึงพิธีกรรมเหล่านี้แล้วเราเรามองดูมันมันป่าเถื่อนเนาะ
ครับ
มันเหมือนป่าเถื่อนเนี่ยต้องฆ่าสัตว์สังเวยอะไรแบบนี้
ครับ
ซึ่งซึ่งมันไม่ได้ทำให้มันรู้สึกดีเลยอะทุกวันนี้ถ้าเกิดเราเรามองย้อนกลับไปเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพิธี ล้างแบบเส้นไหว้เส้นผีบ้างอะไรบ้างแบบนี้ต้องฆ่าไก่ต้องฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าสารพัดเหล่านี้มันไม่ได้น่าดูสักนิดเดียว
เราอยู่ในพิธีรู้สึกว้าวุ่นกังวลใจใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าเกิดทุกวันนี้ยังมีอยู่นี่โอ้โหแบบ
แต่แต่ว่าในในสมัยนั้นอาจจะเป็นเรื่องของเพราะว่าบริบทของ
รับรองติดคุกแน่เลย
ในยุคพระคัมภีร์เดิมกับในยุคใหม่เนี่ยมันมันค่อนข้างจะแตกต่างกันในยุคพระเดชกับยุคของพระคุณนี่มันมันต่างกัน
ครับ
ยุคของพระเดชเนี่ย ตรงนั้นอาจจะนั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของข้อกฎหมายที่ที่ของที่พระเจ้าได้ให้โมเสสมาว่าคุณจะต้องทำอะไรอะไรอะไรบ้าง
ครับ
ในนั้นมันมีวัตถุประสงค์แฝงอยู่เสมอ นะครับการที่ฆ่า วัวผู้แกะผู้และจะต้องมีลักษณะที่สมบูรณ์แบบด้วยเนี่ยมันก็จะมีความหมายอยู่ในนั้น
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดต้องมาถวายพระเจ้า
ครับ
และการการเชือดการฆ่ามันก็จะเล็งไปถึงในอนาคตซึ่งเป็นคำ
ครับ
พยากรณ์
ครับ
อีกทีหนึ่งอันนั้น
ครับในไหนอาจารย์ได้พูดถึงจุดนี้เราจะขอไปประเด็นต่อมาเลยซึ่งมันเชื่อมกันอยู่ใน
อ๋อครับ
หัวข้อว่าการโต้แย้งการโต้เหตุผลของการให้อภัยซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเลือดที่เมื่อกี้เราอ่านข้อควรจำไปว่าถึงบาปเจ้าจะแดงก่ำนะฮะแต่ว่าพระเจ้าจะทำให้ขาวดังหิมะนะฮะถึงจะแดงเหมือนผ้าที่แดงเข้มแต่ว่าจะทำให้
อือฮึ ครับ อือฮึ
ขาวเหมือนกับสำลีนะเรามาพูดถึงประเด็นนี้ด้วยกันนะครับ
สำหรับตัวนี้เนี่ย ก่อนหน้าที่เราจะอ่านในใน เกี่ยวกับเพราะใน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 หัวข้อนี้เนี่ย ข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญก็คืออิสยาห์บทที่หนึ่งข้อที่สิบแปด
ครับ
นะครับอย่างที่ข้อควรจำได้อ่านไปแล้ว เรามาดูก่อนหน้านี้สักสองข้อนะครับข้อที่สิบหกข้อสิบเจ็ดเนี่ย ในนี้บอกว่าจงชำระตัวและทำตัวเจ้าให้สะอาดจงเอาความชั่วของเจ้าให้พ้นจากสายตาเรา จงเลิกทำชั่ว จงฝึกทำดีจงเสาะแสวงหาความเป็นธรรมจงแก้ไขการบีบบังคับจงแก้ต่างให้ลูกกำพร้าพ่อจงสู้ความเพื่อหญิงม่าย นะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเหมือนเหมือนกับ วางเงื่อนไขก่อน
ครับ
วางเงื่อนไขว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับเราลองมาย้อนกลับมาดูนะครับว่า สำนวนการขอร้องขอการชำระบาปเนี่ย กษัตริย์ดาวิดได้พูดถึงตรงนี้นะครับกษัตริย์ดาวิดได้ได้ร้องขอพระเจ้านะครับ ในสดุดี ที่ห้าสิบเอ็ดบทที่เจ็ดแล้วก็บทที่สิบสี่เกี่ยวกับเรื่องของของการที่พระองค์ได้ร้องขอให้พระเจ้าเนี่ยได้ได้ใช้ใบหูศพ ชำระพระองค์เพื่อที่จะ ชำระมลทินพระองค์เพื่อที่พระองค์จะ ได้ขาวสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าก็จึง ได้กล่าว บทของ พระคัมภีร์ข้อนี้ขึ้นมานะครับเพื่อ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 
ครับ
ตอบโต้กับกับ สิ่งที่กษัตริย์ดาวิดได้ร้องขอ
ครับ
กษัตริย์ดาวิดทำบาปอะไรกษัตริย์ดาวิดได้ รับเอานางบัตเชบาใช่ไหมครับเข้ามาเป็นภรรยาโดยวิธีการที่ถ้าเป็น สมัยนี้บอกโอ้โหชั่วชั่วช้ามาก
ครับ
ฆ่าฆ่าผัวเขาเสียแล้วก็เอาเมียเขามา
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นบาปที่กษัตริย์ดาวิดเนี่ย สำนึกอยู่ในใจตลอดเวลาเป็นความรู้สึกผิดบาปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงได้ได้ได้ ให้พระข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มานะครับในข้อที่สิบแปดต่อกันเลยบอกว่ามาเถิดให้พวกเรามาสู้ความกันถึงบาปของเจ้า เป็นเหมือนสีแดงเข้มก็จะขาวอย่างหิมะถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดงก็จะเป็นอย่างขนแกะ และในข้อสิบเก้ากับข้อยี่สิบเนี่ย ก็ได้บอก กำชับอีกทีหนึ่งบอกว่า ถ้าพวกเจ้าเต็มใจและเชื่อฟังเจ้าจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดินแต่ถ้าพวกเจ้าปฏิเสธและกบฏ เจ้าจะถูกกลืนกินด้วยคมดาบเพราะว่าพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ตรัสไว้แล้วจะมีทั้งทั้งพระสัญญาแล้วก็คำ คำกล่าวโทษด้วยนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์วากสิทธิ์มากครับเนื่องจากเวลาของเราจำกัดแล้วก็ใกล้หมดลงแล้วนะเพราะฉะนั้น เราคงจะขอสรุปในตอนท้ายนี้นะไม่ทราบว่าอาจารย์เปี่ยมนะฮะแล้วก็อาจารย์กังวลไพรมี หัวข้อใดที่ต้องการที่จะเน้นนะซึ่งเป็นเป็นหัวข้อที่สำคัญผมกลัวว่าเราจะไม่สามารถครอบคลุมทุกประเด็นได้เพราะฉะนั้นอยากจะขอทั้งสองท่านด้วยที่จะสรุปสั้นๆในตอนท้ายนี้ให้กับเราในหัวข้อที่เหลือนะครับ
ครับผมมองผมมองลักษณะของ บทเรียนในสัปดาห์นี้คือในตอนท้ายของในวันในวัน วันเสาร์นะวันสะบาโตนะครับบอกว่าสัปดาห์นี้เรามองไปยังงานของพระเจ้าที่ทรงไถ่ประชากรของพระองค์ให้กลับไปหาพระองค์เอง การการที่พระเจ้าต้องการให้ ประชากรของพระองค์กลับไปหาพระองค์เนี่ยพระองค์จึงนำเรื่องนี้มาเหมือนกับมาขึ้นศาลนะครับมาขึ้นศาลอันนี้อันนี้อยากให้เรามองภาพของของการที่พระเจ้าเนี่ย กำลังนำ ประชากรของพระองค์เนี่ย มาอยู่ในศาลศาลมีอะไรครับ มี มี ผู้ตัดสินผู้พิพากษาถูกไหม
ผู้พิพากษา
มีผู้พิพากษามีพยานพยานคืออะไรครับมี แผ่นสวรรค์และแผ่นดินโลกเป็นพยาน มีมีโจทก์กับจำเลยใครเป็นโจทก์
โจทก์จำเลย
พระเจ้าพระเจ้าเป็นโจทก์ใครเป็นจำเลย
พระเจ้าเป็นโจทก์ อิสราเอลเป็นจำเลย
อิสราเอลเป็นจำเลยเสร็จแล้วพอถึงตรงนี้ก็คือเรา เรามาภาษาอังกฤษในข้อสิบแปดเนี่ยถ้าเกิดเราดูภาษาอังกฤษนะครับบอกว่า let us set this matter
อ่า
let us set this matter บอกว่า come now let us settle the matter say the Lord though your sins are like scarlet they shall be as white as snow though they are red as crimson they shall be like wool if ในข้อสิบเก้าเริ่มต้นนะครับ if ในข้อยี่สิบเริ่มต้นคำว่า but เห็นไหมครับ
ครับ
ก็คือถ้า ถ้าเกิดเรามามาแก้ไขสิ่งเหล่านี้เหมือนเหมือนเอามาขึ้นศาลมา มา ต่อสู้กันมาโต้แย้งกันซิว่าอันไหนผิดอันไหนถูกถ้าเกิดท่านทำตามถ้าเกิดท่านทำตามแล้วทำให้ถูกต้องแล้วทุกอย่างก็จะจบทุกอย่างก็จะเคลียร์นี่นี่แหละคือพระเจ้าต้องการพระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระองค์กลับมาหาพระองค์ให้ดำเนินอย่างถูกต้องไม่ใช่ว่าหลงผิดแล้วก็หลงผิดเลยแล้วก็ยังยังคิดว่าตัวเองถูกอยู่
ค่ะ
มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ของศาลเนี่ยเป็นเป็นภาพหนึ่งให้เราได้ได้เห็นถึงพระธรรมอิสยาห์ทั้งเล่มเลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวครับเนื่องจากเวลาเราได้หมดลงแล้วนะครับอาจารย์เปี่ยมพอจะมี สองสาม คำที่จะทิ้งท้ายตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็เห็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่รอคอยนะคะ แค่กลับมากลับมาเท่านั้นก็ให้อภัยแล้วฉะนั้นอยากจะให้เรามาหาพระองค์นะคะอย่าหนีจากไปจากพระองค์เมื่อเราทำในสิ่งที่ผิด
ครับไม่ว่าจะในยุค ยุคสมัยใดนะฮะสังคมใดก็คงจะคล้ายกันนะฮะคือสมัยก่อนคนอิสราเอลก็จะอยู่ท่ามกลางชนต่างชาติที่เขาก็มีเทพเจ้ามากมายเขาก็หลงลืมอัตตาของตัวเองนะว่าเขามีพระเจ้าผู้ที่รักเขานะฮะในยุคของเราปัจจุบันตอนนี้นะสังคมเราก็ดูเหมือนจะมีแนวโน้มที่จะคล้อยตามกระแสของโลกนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามให้เรายังคงระลึกว่าเรามีพระเจ้าผู้ซึ่งรักเราอยู่และทรงนำชีวิตเราให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเราได้นะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะฮะผู้ซึ่งมีชื่อเสียงนะฮะและเขาได้กล่าวว่าอย่าปล่อยให้คนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักนะฮะมาทำลายจุดยืนของคุณนะครับและก็เอเลนจีไวท์ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ในตอนท้ายของบทเรียนบทแรกนี้ ไว้อย่างน่าสนใจบอกว่าผู้ที่ได้ประกาศตัวว่าเป็นประชากรของพระเจ้า ต่อมาได้แยกตัวจากพระเจ้าและได้สูญเสียสติปัญญาและได้บิดเบือนความเข้าใจของพวกเขาไปนะครับพวกเขา ไม่สามารถมองเห็นได้ไกลนะฮะพวกเขาได้ลืมไปว่าพวกเขาได้รับการชำระล้างจากความบาปเก่าๆของพวกเขาออกไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอให้เราจดจำอัตลักษณ์ของเราว่าพระเจ้าทรงชำระล้างเราจากความผิดบาปของเราแล้วนะครับ เวลาเราหมดลงแล้วเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในวันนี้พวกเราจะลาไปพร้อมกันนะฮะ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ